สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวยังได้ลุ้นอยู่ Kevin De Bruyn แม้ว่าเบลเยียมจะแพ้สโลวาเกียในศึก EURO2024 แต่ตอนนี้ Kevin De Bruyn ก็เข้าใกล้กับการเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสทำประตูในศึกยูโรได้เยอะที่สุดตลอดกาลโดยตอนนี้เป็นรองแค่หลุยส์ฟิโก้กับคริสเตียโนโรนัลโด Kevin De Bruyn กองกลางทีมชาติเบลเยียมมีโอกาสดีที่จะทุบสถิติการเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสทำประตูโดยรวมในศึกยูโรรอบท้ายได้เยอะที่สุดตลอดกาลหลังจากในเกมที่แล้วพ่ายสโลวาเกีย0-1เขาสร้างโอกาสทำประตูให้ทีมได้ถึง 4 ครั้ง เกมเมื่อวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาเบลเยียมได้ครองเกมเป็นส่วนใหญ่และมีโอกาสทำประตูสวยๆหลายหน ซึ่งบ่อยครั้งก็มาจากการปั้นเกมของเดอะบอยด้วย แต่พวกเขากลับเปลี่ยนให้เป็นประตูไม่ได้จนทำให้แพ้ไปแบบพลิกล็อก ทั้งนี้ผลงานจากนัดล่าสุดทำให้เท่ากับว่าตอนนี้เดอะบอยมีจังหวะสร้างโอกาสทำประตูในศึกยูโรรอบท้ายทุกครั้งรวมแล้วถึง 40 หน ส่งผลให้เขาเป็นอันดับ 3 ในชาร์ตนักเตะที่สร้างโอกาสทำประตูในศึกยูโรโดยรวมได้เยอะที่สุดตลอดกาลนับตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกสถิติรายการนี้เมื่อปี 1980 เป็นต้นมา โดยอันดับ 1 คือหลุยส์ฟิโก้ที่ทำได้ 42 ครั้ง ตามมาด้วยคริสเตียโนโรนัลโดที่ทำได้จำนวน 41 หน ถึงกระนั้นโรนัลโดก็มีโอกาสเพิ่มตัวเลขดังกล่าวเช่นกัน เพราะเขาเดินทางมาทำศึก EURO2024 ร่วมกับทีมชาติโปรตุเกสด้วย เอาละครับ ชอบกดไลค์ ชอบกดแชร์ กดกระดิ่งติดตามที่ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ